โอ้ย นุทำกับข้าวนะครับผม
ไม่ได้ทำครับ
อ๋อ ครับผม ส่วนอีกคน
ไม่ได้ทำครับ ไม่ได้ทำ
ส่วนอีกคนจักเพิ่นเฮ็ดหยังบุครับผม
ไม่ได้ทำครับ
เล่นน้ำอยู่พุ่น
ไม่ได้ทำครับ พี่ชิดไม่ได้ทำครับ
บ่าวนุต้องขอชัตเตอร์อีกด้วยนะ
แม่นอยู่ครับ ต้องขอแฟลชหลายๆ ครับ ค่อยสิได้ครับ
รออยู่เลยเนี่ย
เออ ว่ากัน
คนก็ทำความสะอาดตรงหลังบ้านนะครับ มีแฟลชดีกว่าเปิดแล้วนะ
เออ มีแฟลชอยู่ เขาก็บ่เปิดว่ะ โอ้ นุ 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 นุเฮ็ดหยังนุ โอ้ย
ซักผ้าครับผม
ซักผ้า นุซักผ้าได้ครับผม ตอนนี้นุซักผ้านะครับ โอ้ อันนี้ย่างหยังนุ นุ นุ ย่างหยัง โอ้
ย่างถ่านครับ
ย่างถ่านนะครับ
โอ้ คน
นุเป็นคนเอาถ่านนะครับผม
เมนูนี้ใครเป็นคนคิดเนี่ย
โอ้ยนะ
โตปะ
อ๋อ จะไปทำอะไรนะ ได้ยินแว่วๆ
อันไหน
ผ้าเปล่า หรือก้อยหรืออะไรนะ
เอาไปก้อยครับ
เอาไปก้อย
สูตรใดเนาะไปก้อย
โอ้ย ก้อยลิ้นบ่เคยกินติ
บ่เคยครับ โอ้ย โอ้ เทื่อแรกสิได้ซิมฝีมือบ่าวนุก้อยลิ้นเด้อ
ไอ้ที่เคยกินวะ
บ่ครับ
เป็นนอกอยู่
ก้อยลิ้นนะฮะ มีการก้อยลิ้นนะครับ อีกคนหนึ่งเพิ่นกำลังพุ่นนะ สีดน้ำเล่น เล่นแต่น้ำเด้ครับ มาฮอดนี่
ลุงกำลังใจผัดตะไคร้ออก
เขาจะจุ่มกันนะ
หนูเฮ็ดอีหยังก่อนหนูบัดนี้นะ หนูเฮ็ดอีหยังล่ะ
เมื่อกันซักผ้า บัดนี้ล้างถ้วยครับ
บัดนี้ล้างถ้วยติ โอ้
แม่นครับ
ว่ะ
มาแล้ว มาแล้ว
เมนูเย็นนี้นะครับผม
ถ้าซอยนี่ก็เบิดอีกเลย
ถ้าซอยนี่ อุ้ย พอดีเลยหนูเอ้ย
บ่ต้องซอย
เออ ก็ยังมีบนซอยอีกเบิด
แก้มกลับเลยเลยหนู
กับข้าวแก้ม
เออ กับข้าวแก้มเลยเลยนะ โอ้ย
มีหูบ่ มีหูบ่นี่
โอ้ หู มีหูนำ
โอ้ย
เอาไปล้างนุ ไปล้าง
ใครมีหูละเด้อ นี่เดี๋ยวไปล้างตัวนึง
เอาเข้าห้องน้ำแล้ว ก๊อกแก๊กแล้ว
ด้านหลังบ้านนะ
อันนี้เก็บ เออ เมื่อกี้ซอยกันเก็บสระน้ำหลังบ้านนะครับ ตอนนี้โล่งสบาย ชิดกับจ่าอาร์ตสิได้ไปนอนกลางเต็นท์อยู่นี่แหละครับ
เป็นแบบสไลเดอร์เนาะ
<coughs> ทหารเอ้ย
นี่นะครับ สำหรับนอนหลังบ้านนะครับ ใครที่จะชมดาวหลังบ้าน นอนเว้นกับแดดแล้วครับ หลังบ้าน โอ้ ย่างหูนะครับ
ย่างหู
ข้างนอกก็มีหูแล้ววะ
มีหูแล้วบ่
แม่นครับ
หนูเอ้ย หนู ผลงานเพลง
เอ้า
หนึ่งผลงานเพลงให้หน่อย
ผู้ใดซื้อมา จะเอ็มเหรอ
หนึ่งผลงานเพลง ไปแล้ว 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 ไปแล้ว
ย่างเข้าบ้านแล้ว บ่มีลักแรง ฮอดน้ำแรง หาเลาะหาเที่ยว
แอบถ่าย แอบถ่าย
ละก็ละอยู่
แอบถ่าย
ก็ได้ติดชัตเตอร์
เออ พอได้ติดครับ เบิ่งนุเฮ็ดกับข้าวไปก่อนนะครับผม ช่วงนี้นะครับ ช่วงนี้ชี้แนะ วันนี้นุจะทำกับข้าวอะไรดีครับ
บ่ ย่างดีๆ แล้วก็โยนให้ไก่กิน
อ๋อ ครับผม พอดีแล้ว กูสิไปลักไก่
<laughs> ได้โอกาสว่า โอ้ ไปเก็บเนื้อหมูบ่
เออ ไปเก็บ
หอบไก่พร้อม
ครับ หอบไก่แล่นเลยบัดนี้
สองเท่าเลย
อย่าลืม อย่าลืมเอิ้น
เออ ออเดอร์เข้าหลายช่วงนี้เนาะ มันก็มาติดกล้องหลายกระดอกกระเดียแท้ กูสิขยับได้บ่นุ อ้ายถามตรงๆ นะ
เฮ็ดหยังก็ยากแล้ววะ
เออ เฮ็ดหยังก็ยากบัดนี้ มึงสิเฮ็ดหยังนุ อย่าบอกนะว่าสิเปิดเพลง ตับจักบาทเด้
ก็ละ คือบ่ได้คิดว่าสิเปิดเพลงนะ โอ้ แต่ว่าเราก็สิเปิดซะก่อน
อ้าว
บัดสิว่า
น้ำแข็งมาแล้ว
น้ำแข็งมาแล้ว โอ้ นะครับ
มันได้กินเบียร์แล้ววะ
ครบแน่ บัดสิว่า <laughs> เอานำบ่ล่ะ
บ่
จัดมาอีก
นี่ มื้อนี้บอกไม่พอ หิวข้าวแล้ว
คือหอมห่วยๆ แท้วะนุ โอ้ย หอม ได้กลิ่นหอมบ่ เอฟซีเอ้ย นะ ย่างหูครับ ตอนนี้ย่างหูนะครับผม หิวข้าวเลยนะครับ นี่ครับ นี่
เป็นหยังเขาเอิ้นหน้ากาก
<coughs> ถอดหนังออกมาครับ บ่มีเนื้อ บ่มีกระดูกครับผม
เดี๋ยวไปดูหน้าบ้าน
สิไปบิ้วหน้าบ้านอีกแล้ว
ตอนนี้สิเนาะ แหนเลย
บาย บัดสิว่าแหม มันทันได้สุก
ยื้อกินตอนมันบ่สุกหั่นแหล้วยังแซ่บ มันยังได้เท็กเจอร์
บัดสิว่า
แปลว่าอะไร เท็กเจอร์
บ่ฮู้ เขาพาบอก
เท็กเจอร์เปล่า
เจ๊จ้ะ
ฟีเจอร์ ฟีเจอร์
เท็กเจอร์นั่นล่ะ
แปลว่าหยังบัดนี้
สร้างภาพ
มื้ออื่นว่างบ่ มื้ออื่นว่างบ่
ไปหยัง
ไปติดกันลาย
เอาอีกแน่
ติดกันลาย
หาแต่ห้องเลาะ
ผู้ใดว่าง
แล้วก็เป็น
อ้ายบ่ว่างเด้ อ้ายสิซักผ้า
2 บาท
ไปตัว
ไปเปลี่ยน 2 บาท
จัดไป มันมัน
อันมึงสิเปลี่ยนนั่นเปลี่ยนนี่ มึงใส่หนี้เพิ่นก่อนเด้อ
เลี้ยงอันให้นะเด้อ
บ่จ่ายดอก
ทวงหลายคลิปบ่เด้เฮ้ย
สิพา
ทวงหลายคลิปเด้
ไปกินชาบู
เลี้ยงไงบาร์บีคิวเด้อ
ภาษาบ่
อันยังก็น้ำซุปมันน่ะไหม หมาล่า หมาล่า
หมาล่า
เออ จัดหมาล่านะ
โอ้ จัด จัดบ่ วางซั่นบ่ จ้า โอ้ ไปก็ไป ไปนำแหน่เด้อครับ ติดล้อรถไปนำแหน่
เอา คือว่าบ่ว่างสิซักผ้าซั่น
เออ ซักผ้าแล้วก็ค่อยไป
เอา เขาสิไปตอนเจ้าซักผ้า เดี๋ยวได้ซักมื้อใหม่ก็
ว่าไงหัวหน้า แล้วล่ะบ่ แล้วล่ะบ่ โอ้ โอเค โอเคครับ
มาเบิ่งหัวก่อน
เบิ่งเพิ่นติดกล้อง
แม่งหลายเนาะ
ซื้อถ่านนี่ว่ามันหลายกว่าซื้อหมู
เออ นะครับ
สอบเท่าไหร่ซุมื้อนี้
180
180 ป้า
มันดูก็มาบอกว่าแบ่ง ว่าแบ่ง จัดเต็มหมดกระสอบเลย
ซื้อเทื่อเดียว
เออ มันสิใส่หลายอยู่
เสี่ยนุ
เดี๋ยวจักหน่อยนี่
เสี่ยนุ เสี่ยอาร์ตจ่าย
จ่าอาร์ตจ่ายครับ จ่าอาร์ตจ่าย เสี่ยอาร์ต
เรียกไปด้วย
โอ้ มิน่ามัน มิน่ามัน
ค่อยได้เอิ้นวะ
เอิ้นจ่าเอ็มไป มิน่ามันเอิ้นจ่าเอ็มไป มันมีแผนการนี่
บ่ กะบ่เป็นหยัง จ่ายให้น้องให้นุ่ง
โอ้ย เบิ่งข่อยหอบมาเนี่ย
ใส่บ้านลุง ลุงเอาไว้ได้ใส่นะ
โอ้ วางซั่นเนาะ
ข่อยบ่ได้เอาเมือเฮือนใด
ดูดีเลยอะ
เอาไว้ใส่ เอาไว้ใส่
หล่อ หล่อขึ้นมาเลย
ไก่เพิ่นเหลืออยู่บ่
เหลือ
เอาจัดไปยัง
ถ้าเหลือเราก็ไป
นะครับ เดี๋ยวทหารเป็นคนชวนผมนะครับ
ไม่รู้อะ
อันนี้นะครับ
ขอ บ่ขอ ขอ บ่รัก บ่รัก
โอ้
ถ่านกระสอบนี้ต้องใช้ให้คุ้มอะ ย่างได้อีกหลายตัว
หลายตัวเนาะ
เออ เอาไอ้ซีเทื่อเดียวนี่คุ้มเลยถ่านสอบนี้
ย่าง
บ้า บ่พอ
ย่างห้วย
บ่พอ
เออ บ่พอ
เอาสองสอบก็ได้ 180
ย่างแบบห้วยเกลือ ว่าซั่น มดแดงกัด
มันคือวางซั่นหนู อ้ายบ่เป็นคนเอาถ่านเด้ อ้ายเป็นคนบ่เอาถ่านเด้หนู อ้ายใส่เตาแก๊ส
เกิดอะไรขึ้นครับที่มุมหลังบ้านครับตอนนี้
เอาเร็วๆ บิวหนู โอ้ย
ไฟมันคอยนั่งคือนี่
บิวเนี่ย
เอามาสิ
เอาแก้วมากินน้ำ
ถ่ายแต่หนูผู้เดียวได้ไหมเนี่ย
ขอถ่านแหน่ไอ้สิทธิ์
ขอถ่าน อู้ เอาลงไปข้างล่างให้ยังล่ะหำ
บ่อยากขีบนะ
คลิปนี้นุเป็นสินค้า
นุเป็นสินค้า
ตอนนี้นุเป็นสินค้าได้ครับ เอานุ เอา
น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา เอามาเดินนานนะ
นุ นุ
JN JN
เราจะพาไป JN ออดิชั่นครับพี่จอนนี่
JN 9 JN 10 นะตอนนี้
ไม่ผ่านเนาะ
นี่ไม่ลองไม่รู้นะ
เอา
โอเคนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เป็นคนเอาถ่านมา
ทุบให้นำนะ ทุบ
ป๊าดโถ
โอ้ ทุบให้พร้อม
ทุบให้พร้อมอีกติ
แม่น ต้องบริการทุกระดับประทับใจตัว
ตาย ตาย เอา
พอแล้ว
นี่ครับ เป็นบรรยากาศหลังบ้านนะครับ แบบมีตติ้ง ย่าง
ย่างหมู
ย่างหมู
ครับผม ครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผม
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ
เนี่ย ฝากพร้อมกันแท้จ้า แปดแล้วบ่
ลง ลงครับ
ลงแล้ววะ
ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ
โอเค ฝากไว้เพียงเท่านี้
กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
เออ โอเคครับผม แสนครับ แสน แสนบาท
ลงไป ลงไป หาแนวลงเขา